ต่อครับต่อ อันนี้แม่ กุหลาบนะครับ อันนี้ก็ท้องกับเจ้าผาแดงนะครับ ผาแดง สองตัวนี้ ค่อนข้างจะสวยนะครับ วัวไทยนะครับ แต่ตัวเล็กอาจจะ ตึงๆหน่อยนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ท้องกับช็อกโกแลตนะครับ ได้ประมาณ สองสาม เดือนนะครับ ส่วนแม่คู่นี้นะครับ ต้องไปดูใบนะครับ ไม่แน่ใจว่า ตัวไหนเป็น เอช เค เจ็ดเจ็ดเก้า กับ ตัวไหนเป็น สาม บี นะครับ พ่อพันธุ์ จาก อเมริกานะครับ แม่เบอร์แปดนะครับ อันนี้ถ้าตามใบก็จะเป็น ตัว ช็อกโกแลต นะครับ พ่อพันธุ์ช็อกโกแลตนะครับ นี่ครับ ครับว่าไงลูกโอ้ อันนี้ เป็นหัวท้องนะครับ อันนี้ผาแดงสองตัวนี้ผาแดงนะครับ ผสม สาย สติงเลย์นะครับ ผาแดง สองตัวนะครับ อันนี้ประมาณสองเดือน เดือนกว่าสองเดือนนะครับสองตัวนี้ อันนี้แม่ เอฟ สอง นะครับ แม่ เอฟ สอง ให้นมลูกอยู่นะครับ แม่เจ้าโชคนะครับ นี่ แม่น้องโชคนะครับ ให้นมลูกอยู่ แม่ เอฟ สอง อายุค่อนข้างมากแล้วครับ ได้ลูก สองสามตัวแล้วครับ นะครับ สภาพคอกดินนะครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นคอกวัวที่เป็นแม่ท้องของเรานะครับ อันนี้นะครับ